เมื่อเช้าได้เบิ่งข่าวแล้วนะคะ ที่ผู้หญิงไปให้ปากคำกับตำรวจ บอกได้เลยว่า ถ้าเจ้าสำนึกผิดตั้งแต่แรกๆอีหลี ข้อยถามนะ คือกล้าเฮ็ด ก็ฮู้อยู่ว่าน้องหมามันสิเจ็บ เจ้านี่มันจิตใจมัน โอ้ย เหี้ยมขนาด แล้วเจ้าสิไปให้คำปากคำว่ารู้สึกผิดตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ แล้วทำทำไม เออ ทำทำไม ทั้งๆที่รู้ว่าผิด รู้สึกผิด เราต้องไม่ทำ เพราะทำไปแล้วมันเป็นแผลทางใจทั้งผู้ถูกกระทำ ทั้งคนที่ทำ แล้วอย่าบอกว่าสำนึกผิดตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ พูดเพื่อให้คนประณาม ให้คนเขาว่าให้เหรอ มันไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นที่เขาเอามา แล้วคุณเอาลมเอา แล้วอีกน้องๆตัวอื่นล่ะนะ ที่คุณเลี้ยงอยู่ ทุกคนเป็นไอ้ทุกสัตว์เลี้ยงที่คุณเลี้ยงอยู่นะกลายเป็นที่ระบายอารมณ์ของคุณทั้งหมดเลยเหรอฮะ เวลาที่คุณโกรธอะไรขึ้นมา คุณต้องไปลงที่น้องหมา หรือว่าสิ่งที่คุณเลี้ยงเอาไว้เพื่อระบายอารมณ์ของคุณงั้นเหรอ แล้วมาบอกว่าสำนึกผิดตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ และทำทำไม ถามถามว่าทำทำไมทั้งๆที่รู้สึกว่าผิด คนเรามันไม่ใช่อ่ะ ถ้ารู้สึกว่าผิด เราต้องไม่ทำ เราต้องไม่ทำร้ายเขา ให้เขาเจ็บ ให้เขาทุกข์ทรมาน มันเป็นข้ออ้างที่แบบ ขอไปที คุณรู้จักคำว่าข้ออ้างแบบขอไปทีไหม พูดให้มันจบ คุณรู้ว่ามันผิดแต่คุณยังทำ คุณรู้ว่ามันเจ็บปวดแต่คุณยังทำ ทำไมคุณไม่ทำตัวคุณเอง เพื่อจะได้เรียกร้องในสิ่งที่คุณต้องการนะ มันฟังไม่ได้ ฉันดูข่าวทุกวัน การที่คุณไปให้การแบบนั้นมันเหมือนกับ เขาเรียกว่าขอไปที มันฟังไม่ขึ้น อ่า แล้วต่อไปล่ะ อีกน้องหมาอีกสองสามตัว เวลาคุณโมโหขึ้นมาแล้วคุณจะเอาเขาเป็นที่ระบายอารมณ์ไหม อย่างสมมติว่าคุณโกรธสามีคุณขึ้นมาอีกครั้ง ไอ้น้องหมาที่เหลือที่คุณเลี้ยงเขาอยู่ เขาจะไม่เป็นที่ระบายอารมณ์ของคุณเหรอ เออ ฟังไม่ขึ้นนะคะ บอกเลยว่า ถ้าด่าได้จะด่าไปสักสิบวันยี่สิบวัน อืม เพราะอะไร มันมันมันเป็นอะไรที่เอาตัวรอด แล้วก็จบค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ไม่ให้อภัย